สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับเมื่อนี้ทศพาพี่พาน้องมาตามโค้งสุดท้ายครับ หลวงพี่แขก ปูสุพรรณครับตัวเลขแนวทางงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาหอดวัดของหลวงพี่แขกแล้วครับ พี่น้องกะ เตรียมสมุดปากกาเข้ามานำได้ครับมื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วครับมื้อนี้ติวเข้มครับพี่น้อง หลวงพี่เพิ่นก็สิมีตัวเน้นตัวหนักให้มื้อนี้แหละครับ พอมามื้อนั้นก็ได้แต่ลาวไปเนาะครับมื้อนี้เฮาสิได้ทั้งลาวทั้งรัฐบาลไทยครับแต่อันดับแรกนี้เอารัฐบาลไทยไปก่อนครับ นะตามพศมาครับพี่น้องครับ
บัดสำหรับมื้อนี้จะมาตามแนวทางตัวเลข
ลาวนี่
รัฐบาลไทยดิ
ของอาตมาท่านได้คัดให้เด้อแต่ว่าของเพิ่นน่ะมันสิตัวสีแดงๆนั่นล่ะ 6 ตัว
เอาทั้งไทยทั้งลาวล่ะ
เอารัฐบาลไทยก่อน
ลา วสิได้ไปพร้อมบ่ครับนี่
ได้
ได้ทั้งไทยทั้งลาว
แต่ว่าของปู่เนี่ยอาจจะได้ส่งไปที่หลังแต่ว่าอันนั้นก็แบบเดียวกับของปู่ล่ะเพราะว่านั่นล่ะ
โอ้บ่
ที่ 6 ตัวนั่นล่ะ
คือแม่นโพดพี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ลาววันศุกร์ที่ผ่านมาแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับแม่นๆครับเพิ่นได้เห็นนี่ก็สินั่นอยู่ดอก
พูดอ่ะ
มีคนเบิ่งหลายอยู่เด้
มันชนกันอยู่ของหลวงพี่กับ 60 ของปู่สุพรรณกับ
60 โลดเดียว
เขามาพอดีเนาะเขามาทายพอดี
60
ต่ำกันตึง
ชนกันพอดี
ออกแท้แล้วว่าซั่น้
อุ ย
วงซะเลยว่าซั่นดอกโอ้ยต่ำซั่นตัว
คันแม่นเอาเข้ากันนี่ออกทั้งหกตัว มีทั้ง
ถือตัวเด่นให้เลยเนาะ
6 ตัว
62แล้วก็52
พูดอ่ะพี่น้อง
52 62ถึกเบิด
มื้อนี้
แล้วก็26ถึกเบิดเลย
อย่าลืมอย่าพลาด
6 ตัว
มื้อนี้จะมาตามรัฐบาลไทย
เบิ่งแนวทางเพื่อนบ้านไปพิจารณาเด้อแม่ติ๊ก
นำ
6ตัว ซึมกัน <laughs> ย่านเพิ่นบ่ได้
ครับ
<laughs> เป็นห่วงกันสมพ่อบ่อยากมาอยู่วัดนำเฮา
เพิ่น
ไปคนละมุมเด้อพี่น้อง
อุ้ยแม่นอีหลี
ไปคนละมุมผู้หนึ่งไปล่างผู้หนึ่งไปบน
ครับ
ของอาตมาย่านไปบนเจ้าของเพิ่นลงล่าง
ครับ
<laughs> เจ้าของผู้ใดสิไปทางไหนล่ะ
ไปคนละมุมนะครับ
ไปคนละมุมไปคนละมุม
ของปูสุพรรณติดศูนย์
รวมกันหนึ่งมันก็ตัวเดียวกันล่ะ
ค่ะ
โอ้ก็ไม่ได้ยินเสียงปู่สุพรรณนี่ได้คุยคักอยู่แล้วแม่เนาะ
แล้วเว้าดี
เราสิบ่เว้าไทยบ่
เรา 62เรา 62 ปี
เว้าไทยนั่นแหละ
<laughs>
เราเว้าไทยดิ
นั่น
คนอีสาน
ที่
บ่
อยากกินแกงเฮ็ดว่าซั่นบ่ได้กิน56ปีแล้วซั่น
ป
มื
ป๊า
าดโธ่
อ
ดซั่นน่ะไป
แต่ลิตนแท้
แสดงว่าเราไปอยู่พุ่นตั้งแต่น้อย เราอายุ 62คนอีสาน
เราคนอีสานนี่ล่ะติ
เราว่าสมัยก่อนย่างเตะถิ่มตัวไรมันบานเบ้าดอกเฮ็ดละโงกแล้วว่า
50 60บ่ ที่ตัวเน้น
เออ
วันนี้56 ปีแล้วบ่ได้กินซั่น
50 60
ไป
ป๊า
ครับ
อยู่ทาง
ดตะลิตน
บ่ 507
พุ่นมันก็บ่ มีอาหารอีสานกินเนาะ
ยังว่าส่วนเราก็มาเล่นพี่ซั่นดอกมาว่าวันที่20พฤศจิกายนนี่ขึ้นไปหาดอกว่าซั่น
ครับ
โอ้ยแม่นอีหยังเนาะบาดนี้ คือขายหน้าขายหนวดแต่เนาะ
สำหรับตัวเลขพี่น้องเอาบาน
<laughs> มีหอดยาบัดเนี่ยเอายาพารา
ใครโยมีถุงอันนั้น
<laughs> ดีแล้วเตรียมพร้อม
โอ้บ่มีดอกแนวจังซั่น
เตรียมพร้อมดีแล้วดีแล้ว
เอาแนวทางตัวเลขพระอาจารย์แขกแล้วก็ปู่สุพรรณนะครับ
โอ้
อันนี้รัฐบาลไทยเนาะ
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยพี่น้องอย่าสับสนเดี๋ยวไปเอาลาวอีกนะครับ
เดี๋ยวค่อยเอาลาว
ตอนนี้เอารัฐบาลไทยไปก่อนนะครับ
เอารัฐบาลไทยก่อนเพราะว่ามันออกก่อนเนี่ย4 โมงแลง
ครับ ปู่สุพรรณเนี่ยบ่ธรรมดานะครับลาวหมึกว่านเมื่อก่อนนี่ออก60ตรงๆ
โอ้ยแตกตั้งแต่วันจันทร์ฮอดวันศุกร์กักก่อนเนาะวันศุกร์เนี่ยเราเหมาบ่ทั้งอาทิตย์เนาะ
ครับ ครับโอ้ย
เหมาแต่5892มาวันศุกร์เหมาเลยบาดนี้
ครับ
<laughs>
แต่ว่าเลขรัฐบาลไทยเพิ่นงามได้งวดนี้เนาะ
จักสิบ่ฮู้นำเพิ่นคือกันนะ
อันนี้คือรัฐบาลไทยพี่น้อง
5070 ติดศูนย์หมดตัวของเพิ่น
เออเพิ่นเด่นศูนย์
ครับ
อันนี้ปู่
เด่นศูนย์
เด่นศูนย์
สุพรรณเนาะ
เอาเมจิกเอามาในมัน
นะครับ
ปู่สุพรรณเด่นศูนย์หมด
คล้องน้อยพอของข่อย
แต่ว่าสังเกตเบิ่งอันนี้คันเลขวินเพิ่นนี่บ่มีพลาดดอกเข้า
สำหรับผู้มักวิ่งมักแล่น
มีเลขสามคู่สามหางหนึ่งเนาะ
วิ่งศูนย์ก็ได้
แม่นเพิ่นเด่นศูนย์
ไป
ตัวนั้นมันได้เป็นตัวรองมัน
นี่คือรัฐบาลไทย
5 6 7
พระอาจารย์แขกและ ของปู่สุพรรณนะครับปู่สุพรรณพันอยู่ข้างบนเด้อพี่
ไง
ปู่สุพรรณ
น้อง <laughs>
เจ้าก็เลยสิไปสุพรรณแล้ว
ปู่สุพรรณ
ปู่สุพรรณอยู่ข้างบนนะครับ
<laughs> ไปกินส้มโอ
อาจารย์แขกอยู่ข้างล่างอยู่ด้านล่างนะครับ
ส้มโอเมืองสุพรรณ เอ้ยอิหยังก่อน ที่เขาร้องเพลงอยู่
ครับเอาอีกจักน้อยเบิ้งแนวทางตัวเลขลาวพัฒนานะครับในมือเดียวกัน
แสงซ้อนเนี่ย
รัฐบาลไทยก็ออกวันจันทร์
มือเดียวกันเลย
ลาวก็ออกวันจันทร์
นั่นล่ะมือโศก
นะครับ ในคลิปนี้มีสองอย่างนะครับทึ่งไทยทึ่งลาว นะครับ
อุ้ยแล้ว
ลาหูกติบัทับลาพระมือวันที่17ทางอาตมา
<laughs>
ได้แค่ตัวเลขนะ
เว้าเล่นบ่ฮึแม่นอีหลี
เรื่องจริงสิมีโศกถึง14เด้ง
นี่
พอดีเพราะว่าลาหูในตีลาหูถีบพร้อมมาแล้ว ถีบในวันถีบธรรมดาถีบจาก7ชั้นนี่เป็น14ชั้น แต่วันถีบมันถีบขั้นไล่ไล่คักแต่วันไปตกลาพระ
ที่
ไปถีบลาพระให้มันเด้งกลายเป็นมีโศก14ชั้นโอ้มาโทรมาแล้ว
โอ้พอดีได้ฟังปู่
อ้
โอ้
สุพรรณน้ำกันตัวนี้
าว
นมัสการครับผม ครับตอนนี้กำลังออก YouTube อยากฟังเสียงปูนะครับอยากขอเลขน้ำปู ครับ
อ่ะกรา
กราบนมัสการครับ
YouTube เต็มอยู่
บนมัสการค่ะ
ปู่กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการจ้า
ไล่เล่ากระต่ายน้อย
เฮฮาพารวยรัตมณีชาแนลสพาโชคนวลพารวย เพจโชคชัยเพจ สุรศิลป์ครับผม
เต็มเมิดย้อนปูนั่นล่ะเดี๋ยวมาเต็มเมิด YouTube เข้าบนเข้าล่างเข้า6ตัว4ตัวเข้าเบิดเอาโลดเล่า
เออมัน วันนี้นะวันนี้พรุ่งนี้นะของพรุ่งนี้มันตัวเก่า
อืม
แต่ว่าให้จอดที่ศูนย์
อืม
พ่อบ่
วัน
เก่าของ
พ่อเปิดไหม
งวดที่แล้วอ่ะ
ครับผม
แต่ให้จอดที่ศูนย์
อืม
แล้วพรุ่งนี้ประมาณ 18 นาฬิกามันจะมีตัวเด็ดอยู่
อ๋อ
คือบ่ปิดเสียงแจ้งเตือน
ให้รอตัวเด็ดอีกทีหนึ่ง
โอ้มีตัวเด็ดอีกบัด18
อันใด
นาฬิกาล่ามื่น
ไล่เสียงไล่
ได้เสียงหยัง
สะ
ตรงนี้18 นาฬิกา
ครับผม
จะมีตัวเด็ดลงอีกตัวอีกชุดหนึ่งตัวหนึ่งเขียนมาอยู่ในกลุ่มนั่นแหละ
อืม ครับผมอ๋อจะเน้นให้
อยู่ในชุดเดิมน่ะแต่ให้รูดศูนย์พรุ่งนี้
ครับครับครับอืม
เลขรถ